สวัสดีค่ะ บ้านหัตถศิลป์ยินดีต้อนรับค่ะ เข้ามาชมงานศิลปะในบ้านหัตถศิลป์กันค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ ดิฉันอาจารย์ดรณัตยาเอี่ยมคงนะคะ เป็นผู้ดำเนินรายการ วันนี้เราจะมาสัมภาษณ์ผู้ประกอบการบ้านหัตถศิลป์กันนะคะ เดี๋ยวให้ผู้ประกอบการเนี่ยช่วยแนะนำตัวของท่านหน่อยนะคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์ ดิฉันนางสุรางค์รัตน์สมุทรกลินนะคะ เจ้าของแบรนด์บ้านหัตถศิลป์ค่ะ ทำงานในเรื่องของงานศิลปะบนผืนผ้านะคะ อยู่ที่อำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานีค่ะ
ค่ะ คุณป้าคะ คุณป้าช่วยเล่าประวัติความเป็นมาของบ้านหัตถศิลป์ว่ากว่าจะมาเป็นแบรนด์บ้านหัตถศิลป์เนี่ย มันมีความเป็นมาอย่างไรคะ
ค่ะ เริ่มต้นเลยนะคะ ตั้งแต่สมัยเด็กๆนะคะ เล่าไกลเหมือนกัน คือเป็นคนที่ชื่นชอบงานศิลปะมากเป็นชีวิตจิตใจนะคะ เนื่องจากคุณพ่อเป็นครูสอนศิลปะนะคะ ก็เลยชอบงานศิลปะตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา และมีความใฝ่ฝันว่าทำยังไงถึงจะได้ เรียนศิลปะอย่างจริงจัง และวันหนึ่งเนี่ย เมื่อเรียนจบออกมาในระดับมัธยมศึกษาแล้ว ก็มาเข้าเรียนต่อที่โรงเรียนเพาะช่าง นะคะ ได้ ได้เรียนรู้ของงานศิลปะตั้งแต่นั้นเป็นต้นมานะคะ หลังจากนั้นก็ได้ทำงานบริษัท ทำงานรับราชการมาหนึ่งใน ในระยะหนึ่งนะคะ เมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ได้ลาออกจากราชการก่อนเกษียณอายุ เนื่องจาก มีภาวะ ในครอบครัวนะคะ เนื่องจากสามีป่วยอะไรก็แล้วแต่ ดิฉันก็เลยลาออกมา ลาออกมาแล้วหลังจากนั้นได้ดูแลสามีไปด้วย และในขณะเดียวกันก็มาคิดหาว่าทำอย่างไรเราถึงจะทำงานไปด้วย แล้วก็ได้มีโอกาสได้ดูแลสามีอย่างใกล้ชิดไปด้วย ก็เลยนึกถึงว่าเราเคยชอบอะไร เราเคยรักอะไร ก็เลยคิดว่าเราได้เคยทำงานศิลปะที่เราเคยฝัน เราก็จะทำไงให้งานศิลปะเนี่ยจะทำให้ ครอบครัว เรานะคะมีชีวิตที่มีคุณภาพชีวิตที่ดี เพิ่มเติมเป็นรายได้เพิ่มเติมนะคะจาก
ค่ะ
เงินเดือนบำนาญของข้าราชการนะคะ ก็เลยได้ ลองเอางานศิลปะเข้ามาจับใช้ บนเสื้อผ้านะคะที่เราสวมใส่อยู่ หลังจากนั้นเมื่อลองลองทำดูนะคะ ก็ได้นำไปมอบให้กับคนที่เรารัก คนพิเศษนะหรือว่าเราได้ใส่เอง ก็หลายคนชื่นชอบ แล้วก็ มีคนบอกว่าทำไมเราไม่ทำไว้ ขาย
ค่ะ
บ้างนะคะ ก็เลย ลองลองทำดูว่า เอ๊ะ แล้วเราจะขายได้หรือเปล่า ปรากฏว่าทำออกมาเริ่มต้นเนี่ย ก็สามารถขายได้คนอยากได้นะคะ ก็เริ่มต้นที่จะทำเป็นแนวของเสื้อผ้า เรียกว่าผ้าเพ้นลาย
ค่ะ
ในแบรนด์ของบ้านหัตถศิลป์
ค่ะ
นะคะ โดยเน้นเอาลวดลายจากธรรมชาติที่อยู่รอบๆตัวเรานะคะ เช่นดอกไม้ความสวยงาม สิงสาราสัตว์ต่างๆนะคะ ก็ลงมาบนผืนผ้าในแนวของงานที่เหมือนจริง
ค่ะ
นะคะ realistic นะคะ ก็ทำขึ้นมานะคะ หลังจากนั้นก็ เติบโตในรูปแบบของ เอ่อ งานโอท็อป มีงานโอท็อป
ค่ะ
มีการคัดสรรโอท็อปเกิดขึ้น เราก็เข้าโครงการโอท็อปของอำเภอและก็จังหวัดปทุมธานีตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา
ค่ะ
ประมาณนี้ค่ะ
ค่ะ ก็ลักษณะเด่นของสินค้าคุณป้านี่ก็จะเป็นลูกกุหลาบที่ลูกค้าเห็นบ่อยแล้วก็จะจำได้ว่าเป็นของคุณป้าโรสนะคะ เป็นผู้วาดนะคะ ทีนี้ผลิตภัณฑ์ของคุณป้าเนี่ยมีเป็นเสื้อผ้าแล้วเป็นอะไรอีกอะคะ
นอกจากเสื้อผ้าแล้วนะคะ เราก็มานั่งนึกดูว่า เออ มีเสื้อผ้าอย่างเดียวก็น้อยไปนะ แล้วก็คนเรานะ นอกจากจะใส่เสื้อผ้าแล้วก็ยังมีของใช้ต่างๆ เช่นหมวก กระเป๋า รองเท้า หลากหลายอย่างที่อยู่รอบๆตัวเรา
ค่ะ
แล้วก็กลุ่มลูกค้าส่วนใหญ่ก็ชอบงานศิลปะอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเอาอะไรจับใส่ เอาศิลปะจับใส่บน สิ่งเหล่านั้นนะคะ มันก็จะทำให้น่าดูมากยิ่งขึ้น มันดูเพิ่มมูลค่ามากยิ่งขึ้น ก็เลยเริ่มที่จะเอาพวกหมวก พวกผ้าพันคอ ผ้าคลุมไหล่ กระเป๋ารองเท้า เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของ งานเขียนลายบนผืนผ้าของบ้านหัตถศิลป์ค่ะ
ค่ะ เวลาลูกค้าใส่ก็จะได้เป็นเซตเดียวกันดอกไม้
ใช่ค่ะ ออกมา
นะคะ
เซตเดียวกันทีมเดียวกัน
ค่ะ แล้วก็คุณป้าเนี่ยจำหน่ายสินค้าอยู่ที่ไหนบ้างคะ
อ่าตอนนี้นะคะการจำหน่ายสินค้าส่วนมากจะหน่วยราชการที่ให้การสนับสนุนนะคะจะมีพื้นที่
ค่ะ
ในการออกอีเวนต์ในที่ต่างๆเพื่อช่วยเหลือผู้ประกอบอาชีพผู้ประกอบการในฐานรากอย่างเรานะคะ
ค่ะ
ได้มีตลาดที่เชื่อมโยงกับกลุ่มลูกค้านะคะก็เลยได้มีโอกาสที่จะไปขายเช่นงานเมืองทองบ้างงานของจังหวัดบ้างตามห้างสรรพสินค้า ต่างๆที่
ค่ะ
หน่วยราชการจะช่วยเป็นสปอนเซอร์ในการจัดหาสถานที่ให้ในส่วนนั้นนะคะค่ะ
ค่ะ คุณป้าก็จะไปออกบูธออกร้านตามห้างสรรพสินค้า แล้วก็ในงานของวิสาหกิจชุมชนที่จัดนะคะ ทีนี้ถ้าเกิดว่าคุณป้าไม่ได้ออกร้านก็สามารถมาซื้อสินค้าของคุณป้าเนี่ยได้ที่บ้านนะคะ
ค่ะ
แล้วก็สามารถติดต่อมาตามที่อยู่ที่ขึ้นด้านล่างผ่านตัว Facebook นะคะ แล้วก็สามารถทักคุยส่วนตัวขอดูแบบเสื้อผ้ากับคุณป้าเนี่ยผ่านทางใน ไลน์ หรือว่าในช่องของตัว Messenger ของตัว Facebook ก็ได้นะคะ ลูกค้าที่ใส่เสื้อผ้าของคุณป้าเนี่ยเป็นลูกค้าทำงานออฟฟิศใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเป็น คนที่ทำงานออฟฟิศเป็นอาจารย์ในสถาบันต่างๆนะคุณป้าก็มีลูกค้าที่เป็นอาจารย์ในมหาลัยเยอะนะคะหลายมหาลัย
ค่ะ
ก็ที่เป็นลูกค้าประจำกันนะคะนอกจากเป็นลูกค้าในวัยทำงานแล้วนะลูกค้าที่เกษียณอายุแล้วก็ยังรักที่จะสวมใส่เสื้อเพชรลายของบ้านหัตถศิลป์อยู่นะคะเพราะว่าเขาชื่นชอบใส่แล้วไม่เหมือนใครมีสไตล์เป็นของตัวเอง
ค่ะ ค่ะ
แล้วนอกจากนี้นะคะสีที่คุณป้าได้ใช้เป็นสีพิเศษนะคะ สามารถอยู่ทน ไม่ลอกไม่ตกนะคะแล้วก็ กี่ปีกี่ปีก็ยังสีสดใสเหมือนเดิมมีลูกค้าหลายท่านจะใส่มาอวดเรา
ค่ะ
เสมอนะคะนี่คือเสื้อที่เคยซื้อไปแล้วเพราะฉะนั้นลูกค้าที่ซื้อไปแล้วจะซื้อแล้วและซื้อซ้ำและกลับมาซื้อกันอีก
ค่ะ
และบอกกันต่อๆไปค่ะ
เป็นสีที่ เอ่อ เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม แล้วก็ไม่มีผลกระทบกับร่างกายด้วยนะคะสำหรับลูกค้าที่ใส่เสื้อผ้าของคุณป้านะคะ
ใช่ค่ะ
ทีนี้คุณป้าเนี่ยทำธุรกิจมา สักระยะหนึ่งแล้วนะคะ ก็อยากให้คุณป้าเนี่ยช่วยฝากแง่คิดสำหรับผู้ประกอบการรุ่นใหม่ที่อยากจะทำแบบคุณป้าหรือว่าอยากจะมา ทำเป็นวิสาหกิจชุมชน แล้วก็มาขายสินค้าออกร้านแบบเนี้ย เราจะรู้ได้ยังไงว่าเราจะขายอะไรหรือว่าเราจะพัฒนาเป็นธุรกิจส่วนตัวได้อย่างไร อยากให้คุณป้าช่วยแนะนำนะคะ
ก็อยากจะเอาตัวเองเป็นบรรทัดฐานนะคะว่าก่อนที่จะมาทำแบรนด์ของบ้านหัตถศิลป์นะตัวเองก็มานึกถึงว่าเราเนี่ยมีศักยภาพอะไรบ้าง เรามีความชื่นชอบกับอะไรบ้าง เรามีความรู้สึกว่าเราน่าจะทำอะไรที่มันเหมาะกับตัวเราได้ดีที่สุด และอะไรจะเอื้อให้เราทำสิ่งนั้นไปประสบความสำเร็จ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็อยากจะฝากน้องๆหลายๆคนหรือหลายๆท่านที่อยากจะทำธุรกิจเป็นของตัวเองให้มองศักยภาพของตัวเอง แล้วนอกจากนี้แล้วก็มองสิ่งแวดล้อมมองความเป็นไปได้ ให้รู้ว่าธุรกิจตัวนี้ถ้าเราทำไปแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะอยู่กับเราได้ไปมากน้อยแค่ไหนนะคะ แล้วก็ความตั้งใจจริงของเราเองเราจะอยากทำมากน้อยแค่ไหนนะ แล้วก็คำนึงถึงว่าสิ่งผลตอบแทนที่จะได้รับนะคะ ได้มากกว่าเสียหรือไม่ แล้วก็ไม่อยากให้ทำอะไรแล้วเป็นการที่ลงทุนเยอะๆนะคะ อยากจะนำเรียนว่าตัวคุณป้าเองเนี่ยทำงานแบบนกน้อยทำรังแต่พอตัว แล้วก็ค่อยๆพัฒนาเพิ่มเติมไปเรื่อยๆในความเป็นไปได้นะคะ ก็ฝากทุกท่านนะคะ ขอให้มีความจริงใจตั้งใจค้นหาศักยภาพของตัวเอง และทำให้ดีที่สุด ทำให้ได้ไปให้ถึง ก็ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ คุณป้าก็ได้ฝากแง่คิดเอาไว้นะคะว่าให้เริ่มทำจากสิ่งที่เราชอบ ถ้าเราชอบแล้วมันก็จะสานต่อไปได้เรื่อยๆนะคะ แล้วก็ทำจากเล็กๆ เริ่มจากเล็กๆก่อน แล้วก็ค่อยๆขยายเป็นธุรกิจขนาดโตเพิ่มมากขึ้นนะคะ ก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณคุณป้าโรสมากเลยนะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ที่สำหรับให้คำแนะนำนะคะ ถ้าท่านผู้ชมท่านใดเนี่ยสนใจก็สามารถติดต่อคุณป้าโรสตามที่อยู่ด้านล่างได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ